ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วกีเขาได้ยอมแพ้ริมูรุเรื่องของเดียโบกีก็ได้พูดว่าไม่เป็นไรคราวนี้ข้าจะทนกับเดียโบริมูรุได้ยินกีพูดเช่นนั้นเขาก็คิดในใจว่าอุ้ยคราวนี้ฉันชนะแล้วแต่ในตอนนั้นเลออนก็พูดว่าฉันไม่สนหรอกนะว่าจะเป็นใครปกติฉันจะพาโคเอไปด้วยแต่นั่นก็เป็นไปตามนั้นโอ้ถ้าริมูรุถ้านายต้องการนายก็สามารถมาที่ประเทศของฉันกับเดียโบได้ฉันสัญญาว่าจะเชิญนายมาก่อนแต่ฉันก็ยังทำไม่ได้เลย ก่อนที่ริมูรุจะได้สัมผัสกับแสงแห่งชัยชนะของริมูรุ เลออนก็ได้เสนอแนะแม้ว่าการรับโคเอไปจะไม่เป็นปัญหาแต่ริมูรุก็คิดว่าเขาอาจจะลองไปเยี่ยมเยียนดู และต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่าตกลงฉันจะไปกับโคเอแต่ฉันจะไปหานายที่หลังหลังจากตารางงานอนุมัติและฉันก็จะติดต่อกับนายผ่านเดียโบหากเป็นกรณีนี้ก็ขอบคุณมาก อย่างแรกเลยเพื่อให้โคเอนอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ริมูรุก็เลยขยับเธอไม่ได้ ริมูรุก็ไม่รู้ว่าเลออนจะมีปฏิกิริยาอย่างไรถ้าริมูรุบอกกับเขาแบบนั้นริมูรุก็เลยคิดว่าควรจะเงียบเอาไว้ดีกว่าดังนั้นริมูรุจึงได้ตัดสินใจจะยอมรับคำเชิญมันก็อาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดที่จะทำเช่นนั้นเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแต่ก็น่าเบื่อที่จะรอให้คิงมิคาเอลเคลื่อนไหว ทันทีที่พร้อมริมูรุก็จะค่อยๆกลับมาใช้ชีวิตประจำวันของเขา และต่อมาเลออนก็ได้พูดว่าดีมากฉันจะรอฟังข่าวจากนายพอถึงเช่นนั้นริมูรุก็ตอบว่าใช่ถ้าดีแอโบทำให้นายลำบากใจก็บอกฉันฉันจะไปที่นั่นเพื่อให้ความรู้แก่นายโดยไม่ต้องคิดอะไร หลังจากที่ริมูรุพูดอย่างนั้นก็ได้มีคนพูดว่าดีมากฉันจะไม่รีรอที่จะติดต่อหานายดังนั้นดูแลเขาให้ดี แม้ว่าเดียโบจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่กีก็ได้ตักเตือนริมูรุไม่ใช่เลออนริมูรุก็อยากรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาดังนั้นริมูรุจึงได้ตัดสินใจว่า อย่ารู้เลยจะดีกว่าด้วยเหตุนี้แผนการในอนาคตของพวกริมูรุจึงได้รับการตัดสิน และต่อมากีก็พูดอีกว่างั้นข้าจะไปที่บ้านของเลออนดังนั้นพวกเจ้าทุกคนก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำ หลังจากที่กีประกาศเช่นนั้นพวกริมูรุก็ได้กลับไปยังห้องโถงที่เหล่าผู้ติดตามของพวกเขารออยู่ แล้วก็ได้มีคนพูดกับกีว่าเฮ้เฮ้ไม่มีคำอธิบายสำหรับพวกเราเลยเหรอ และอีกคนก็พูดว่าฉันได้รับคำอธิบายจากมิสซาลี่แต่อย่างน้อยฉันก็อยากรู้ว่าแผนการคืออะไร คนที่พูดเช่นนั้นก็คือคาเลออนและเฟ เป็นคนที่พูดกับกีริมูรุก็คิดว่านั่นเป็นจุดที่ยุติธรรม และกีก็ได้รีบเข้าไปสรุปหัวข้อกับพวกเขา เขาคิดว่าเขาเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ต้องได้รับการโน้มน้าวใจ เขาจึงได้ทิ้งผู้คนเอาไว้ยังข้างหลัง อย่างไรก็ตามไม่มีทางที่กีจะอธิบายสถานการณ์ได้อย่างถูกต้อง และไม่เพียงแต่กีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมิริมและลามาลีสเหล่าเด็กน้อยอีกด้วย และดาโกริวและเลออน ที่กำลังทะเลาะกันเรื่องของคาเรล่าและลูเมนัสที่ไม่สนใจอะไรเลย และมีความคล้ายคลึงกันและมันน่าจะสามัคคีกันสำหรับปัญหาดังกล่าวริมูรุจึงได้ตัดสินใจเป็นผู้ใหญ่และเริ่มอธิบายให้ทุกคนฟังริมูรุก็พูดว่า นี่คือสิ่งที่พวกเราเพิ่งคุยกัน แต่พวกเธอได้ฟังเรื่องการบรรยายสรุปหัวข้อเกี่ยวกับศัตรูแล้วใช่ไหม ใช่พวกฉันได้ยินมาแล้วว่าเวลซาได้ต่อต้านพวกเรา พอได้ยินคำตอบเช่นนั้นริมูรุก็พูดต่อ ก็อย่างที่เห็นและเหตุผลก็ไม่ใช่การทรยศหรืออะไรแบบนั้น แต่คราวนี้ริมูรุก็ได้สรุปเรื่องราวการอธิบายสถานการณ์ ถึงกระนั้นก็ยังดีที่มีพวกเขาเพียง7คนเท่านั้นที่เข้าร่วมการประชุม หากผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าร่วมด้วย มันก็จะเป็นการยากที่จะเริ่ม การดำเนินการอภิปรายไปข้างหน้า และการตัดสินใจของกีมันก็เป็นการคาดการณ์สิ่งนี้อย่างถูกต้องเรริมูรุก็ได้ตระหนักว่าประสบการณ์อันยาวนานของเขานั้นได้สร้างความแตกต่างระหว่างตัวเขาและกี และก็คิดเกี่ยวกับมันมันก็ยังคงยากสำหรับกีเช่นกัน อย่างที่จะเห็นได้จากจอมารคนอื่นๆ พวกเขาแต่ละคนก็มีลักษณะเฉพาะตัวของตนเอง ต้องใช้กำลังจิตและความยากลำบากอย่างมากในการนำพวกเขามารวมตัวกัน ขณะที่ริมูรุทำการประเมินกีอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้ริมูรุก็ได้อธิบายเสร็จสิ้นแล้ว และต่อมาเฟย์ก็ได้พูดว่า ฉันรู้ว่าไม่ใช่คุณที่ดิ้นรนแบบนี้ แต่มันก็กลับกลายเป็นว่ามันลำบากกว่าที่ฉันคาดเอาไว้ เฟซังก็ได้ตกตะลึง ไม่ใช่ว่าเธอรับไม่ได้ เพียงแต่เธอไม่อยากจะได้ยิน และต่อมาคาเลออนก็ได้พูดว่าจริงสิ ตอนนี้ฉันก็มีพลังแล้ว และฉันก็อยากจะดูว่า ฉันจะต่อสู้กับ ทูดากอนได้มากแค่ไหน แต่ฉันก็สงสัยว่าฉันจะมีโอกาสได้สู้กับท่านเวลซาร์ดได้ คาเลออนก็ได้พูดอย่างนั้นโดยไม่เกรงกลัว แต่หน้าผากของเขาก็ได้มีเหงื่อไหลออกมา เขาอาจจะพยายามคิดให้ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเขาก็จะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะเอาชนะกับมัน และต่อมาเวอร์ดล่าก็ได้พูดว่า เจ้าพูดแล้วนะคาเลออน แม้ว่าข้าจะไม่มีวันเอาชนะพี่สาวของข้าได้ ถ้าเจ้าอยากจะลองข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เจ้าก่อน พอเวอร์ดล่าพูดเช่นนั้นลามาริก็ได้พูดว่า อาจารย์ข้าไม่คิดว่านี่เป็นเวลาถ้าคุณไม่จริงจังกับสิ่งต่างๆริมูรุจะโกรธคุณนะ พอนี้เช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าฉันก็น่าจะโกรธนะ แต่ในทางกลับกันตอนนี้ฉันก็รู้สึกปลอดภัยจากคำพูดที่ดูสบายๆของวูดาร่าขณะที่ริมุรุกำลังพูดคุยกันอย่างจริงจัง สถานการณ์ก็เลวร้ายมากจนทำให้ริมุรุหดหู่ และต่อมาก็ได้มีคนพูดว่าเข้าใจแล้ว เพื่อที่จะตอบโต้การครอบงำเราจะต้องรวบรวมกองกำลังของเราให้มากที่สุด ดังนั้นอำนาจการปกครองนี้จึงถูกต่อต้าน ถ้าเจตจำนงของนายแข็งแกร่งพอมันก็สามารถต้านทานได้ในกรณีของวูดาร่าเขาก็ตกเป็นเป้าหมายเมื่อมันมีการต่อต้านเขาก็อ่อนแอลงในด้วยการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว และต่อมาวูดาร่าก็พูดว่า ดูข้าคนเดิมก็คงจะทนได้ แต่ตอนนั้นข้าก็อยู่ในระหว่างการต่อสู้กับพี่สาวของข้า มันลำบากหน่อย ยากหรือว่าเจ้าถูกครอบงำมันไม่มีประโยชน์ที่จะแสร้งทำเป็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น ดังนั้นริมุรุจึงหวังว่าเขาจะยอมรับมันอย่างตรงไปตรงมา ในขณะที่ริมุรุตกตะลึงกับวูดาร่า ดาโกริวก็ได้พูดขึ้นมา ริมุรุทำไมเจ้าไม่ส่งวูดาร่ามาให้ข้าแทนล่ะ ข้าไม่ใช่แฟนตัวยงของอัลติมา แต่วูดาร่าเป็นใบหน้าที่คุ้นเคย และฉันก็รู้จักเขาเป็นอย่างดี ดาโกริวก็กำลังแนะนำให้กับริมุรุเปลี่ยนผู้ใต้บังคับบัญชาที่จะส่งไปให้เขา แต่มันก็น่าเสียดายที่คำตอบก็ยังไม่ใช่ และริมุรุก็ได้ตอบกลับไปว่าขอโทษทีนะ ฉันทำไม่ได้ วูดาร่าไม่ใช่ลูกน้องของฉัน และเขาก็เป็นเพื่อนของฉัน ฉันไม่สามารถตัดสินใจแทนเขาได้ ถ้าเขาโอเคกับมัน มันก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่ในสถานการณ์นี้ ฉันก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อความปรารถนาของวูดาร่าและดำเนินการต่อไปได้ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ริมุรุต้องการจะถามวูดาร่าในขณะนี้ และริมุรุก็ได้พูดว่า วูดาร่านายได้รับคำเชิญ นายจะทำอย่างไร วูดาร่าก็ได้หัวเราะปฏิเสธ วูดาร่าก็พูดว่า ดาโกริวตราบเท่าที่ข้าต้องการไปช่วยชีวิตเจ้า ข้าก็จะยุ่งเหมือนกัน ข้ามีงานที่ต้องทำ ซึ่งมันก็คือการปกป้องเขาวงกตของลาเมลิส พอได้ยินเวอร์ดาร่าพูดเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าเขาก็แค่ต้องการที่จะผ่อนคลายริมุรุก็รู้ทันทีเมื่อเห็นเวอร์ดาร่าประกาศว่าเขาต้องทำตัวตามปกติ และผู้ที่เชี่ยวชาญ และมันก็เลวร้ายเกินไปสำหรับ ลาเมลิสที่กำลังร้องไห้ออกมาด้วยน้ำตานองหน้า แต่ริมุรุก็แน่ใจจริงๆว่าเวอร์ดาร่าก็พยายามที่จะทำให้ง่ายขึ้น และต่อมาดาโกริวก็ได้พูดว่าฉันเข้าใจแล้วน่าเสียดายสำหรับฉัน มันก็คงจะมีปัญหามากมายถ้าฉันได้ต่อสู้กับเวลซาร์ดและมันก็คงจะอุ่นใจถ้านายสามารถช่วยฉันได้ ดีที่เจ้ารู้ผู้ชายคนหนึ่งที่แข็งแกร่ง เป็นฉันมีอะไรจะต้องกลัวพี่สาวของฉันมากเกินไปมันไม่ดี มันเป็นความอัปยศจริงๆดาโกริว พอดีเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าเห็นได้ชัดว่าเขาก็ไร้สาระมากผู้ชายคนนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเวลซาร์จะอันตรายจริงๆและริมุรุก็ดีใจที่เวอร์ล่าปฏิเสธ และริมุรุก็ได้รู้สึกแย่กับดาโกริวแต่สิ่งสำคัญอันดับแรกของริมุรุก็คือความปลอดภัยในประเทศของเขา และต่อมามิริมก็ได้พูดว่าดาโกริวพูดถูกฉันไม่เคยต่อสู้กับเวลซาร์ แต่ลำไส้ของฉันมันก็ปั่นป่วนแล้วก็บอกกับฉันว่าเธอเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายถ้าเธอมาที่นี่ฉันก็ต้องการที่จะจัดการกับเธอนายก็ควรเตรียมที่ที่จะเรียกกองกำลังเสริมทันทีเพราะนายจะชนะ มันไม่สามารถทำอะไรได้อีก มิริมที่ได้ฟังบทสนทนาแล้วก็ได้ชี้ประเด็นที่ดีมากและมันก็เป็นคำแนะนำที่เหมือนจริงไม่เหมือนกับมิริมที่มีความมั่นใจมากเกินไปพูดอีกอย่างก็คือเวอร์กินก็มีปัญหาและเนื่องจากไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เธอจะมาโจมตีเพียงคนเดียวริมุรุก็ได้ตกลงกันว่าพวกเขาก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้เพียงคนเดียวเฟย์และคนอื่นๆก็ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วย เฟย์ก็ได้ตอบว่าเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นก็ดูให้แน่ใจว่าเราไม่ได้ทำด้วยตัวคนเดียวเองเหมือนกัน และต่อมามิริมก็ได้พูดว่าใช่ทำอย่างนั้นสิถ้าอย่างนั้นริโมรุเขาอยากให้พาเกลและคนอื่นๆมาหาข้าโดยเร็วที่สุดถ้าเจ้าต้องการข้าจะไปรับพวกเขาเองพอดีเช่นนั้นริโมรุก็ตอบว่าไม่เป็นไรฉันจะอธิบายสถานการณ์เมื่อฉันกลับไป แล้วก็ได้เตรียมมันให้พร้อมสำหรับทุกคนทันที ริโมรุก็สามารถส่งเกลไปถึงโดยใช้ teleport ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องรีบร้อนริโมรุก็ได้อธิบายสถานการณ์ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเขาทราบก่อนและก็ไม่ควรสายเกินไปที่จะส่งพวกเขาออกไปหลังจากที่พวกเขาเข้าใจตรงกันแล้วและต่อมาเฟก็ได้พูดว่างั้นข้าก็ฝากท่านด้วยนะริโมรุใช่ถ้าศัตรูบุกโจมตีข้าก็จะติดต่อไปหาคุณทันที พอในเช่นนั้นริโมรุก็ได้ตอบว่ารับทราบริโมรุก็ไม่ได้อธิบายว่าคาเรล่าได้ถูกส่งไปที่นั่นด้วยแต่ดูเหมือนว่าเฟซังจะไม่รู้ว่าคาเรล่าคืออะไร ริโมรุก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรต้องบอกกับเธอเขาจึงได้จบสนทนาอย่างสงบและนอกจากนี้ ถ้าพูดถึงการถ่วงเวลาเวลซาร์มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะบ่นเกี่ยวกับการเพิ่มคาเรล่าเข้าไป และต่อมาเฟก็ได้พูดอีกว่าแต่สิ่งที่ข้าอยากจะรู้ก็คือคิงมิคาเอล และจุดประสงค์ของคนอื่นๆแต่ฉันก็ไม่คิดว่าพวกมันเพียงแค่ต้องการจะครอบครองโลกเท่านั้น หลังจากที่ถามแบบนั้นริโมรุก็ได้พูดออกไปว่าโอ้นั่นล่ะการฟื้นคืนชีพของเวลดานาวาคิงมิคาเอลและเฟลเวกำลังทำงานเพื่อที่จะฟื้นคืนชีพพระเจ้าของพวกเขา พอได้ยินริโมรุพูดเช่นนั้นเฟก็ได้พูดว่าฮะเฟก็ตกใจเป็นอย่างมากเมื่อริโมรุอธิบายเรื่องนี้และคนที่ยังไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ เหล่าลูกน้องของริมูรุก็รู้ข้อมูลนี้อยู่แล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าคนอื่นๆจะตกใจกันมาก และต่อมามิริมก็ได้พูดว่าก็นะริมูรุนะถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่โอเบล่าผู้ร่วมงานกับฉันได้บอกกับฉันมาอย่างนั้น เมื่อมิริมยืนยันเช่นนั้นคาเลออนก็ได้บ่นพึมพำด้วยความหงุดหงิดคาเลออนก็พูดว่าเอาจริงนะฉันก็ไม่ได้ยินเรื่องนั้นเลย พอได้ยินคาเลออนพูดเช่นนั้นมิริมก็ตอบว่าอะ นายไม่รู้เรื่องนี้เหรอฉันก็คิดว่าฉันบอกนายไปแล้วนะ ไม่นายไม่รู้มิดเลก็มีความผิดเหมือนกันกับฉันในเรื่องนี้ และต่อมาเฟย์ก็ได้พูดสั้นๆว่าเธอก็ต้องบอกกับฉันเพิ่มเติมในภายหลังทันทีที่ริมูรุพิจารณามิริมอีกครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นริมูรุก็ไม่คิดว่ามิริมและมิดเลได้พบกับโอเปร่าแต่ก็ดูเหมือนว่าการสนทนาของพวกเขาจะสื่อสารกันได้ไม่ค่อยดีและนั่นก็เป็นเหตุผลที่พวกริมูรุมีเพื่อให้เป็นนิสัยในการรายงานการสื่อสารและปรึกษาหารือกันเป็นประจำนี่คือสิ่งที่ริมูรุคิดริมูรุก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะพูดได้สูงนักเมื่อริมูรุก็ลืมบอกกับพวกเขาเช่นกันและเฟย์ก็ได้ดูมีสีหน้ากำลังครุ่นคิดขณะที่มิริมและคนอื่นๆก็กำลังพูดคุยกันตระกูลมังกรที่แท้จริงเป็นอมตะไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าในที่สุดพวกเขาก็จะกลับมา ใช่มันเป็นเรื่องปกติที่คิดอย่างนั้น แต่คิงมิคาเอลก็เป็นอัตตาที่เกิดมาจากทักษะและเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นไปไม่ได้เขาจึงต้องคิดในแบบที่คนธรรมดาไม่สามารถเข้าใจได้ ลูมินาที่พูดอย่างนั้นก็ได้ส่ายศีรษะราวกับว่าไม่เข้าใจอย่างไรก็ตามกีก็ดูเหมือนว่าจะคิดต่างออกไปเล็กน้อยกีก็ได้พูดว่าอย่างที่กล่าวมันเป็นความจริงที่เวลดานาวาไม่ได้แสดงสัญญาณของการฟื้นคืนชีพ ฉันเห็นได้ว่าทำไมเฟเวอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไรที่โลกจะตาย กีได้อวดอ้างว่าเชื่อว่าเวลดานาวาเป็นอมตะและเพราะว่าเขาเคยต่อสู้กับเขามาก่อนแล้วครั้งหนึ่งยิ่งไปกว่านั้นเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงชื่นชอบเวลดานาวา และต่อมากีก็ได้พูดอีกว่าแต่รู้ใช่ไหมเมื่อเธอตายไปความทรงจำและบุคลิกทางกายภาพบางอย่างของเธอ จะได้รับผลกระทบใช่ไหมสำหรับฉันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนละคนกับเรื่องนั้นและมันก็ไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกส่วนตัวนะ ริมูรุก็รู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นคนคนเดียวกันท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ครอบครองดวงวิญญาณของคนเดียวกัน และต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่า ฉันก็ไม่รู้แต่คุณเวอร์กินก็ยังบอกด้วยว่าฉันไม่สนใจหรอกว่าลูราล่าจะกลับชาติมาเกิดเป็นคนเลวหรือว่าคนดีแต่ฉันก็คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ควรใส่ใจ เธอก็ได้บอกกับฉันมาอย่างนั้น และต่อมากีก็ได้ตอบว่าฮ่าฮ่าเจ้าก็ยังจมอยู่กับความคิดเหมารวม เมื่อครั้งยังเคยเป็นมนุษย์อยู่ และเจ้าจะเข้าใจในที่สุด พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ริมุรุก็คิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลย แต่จากมุมมองของสปิริตที่มีอายุยืนยาว ความคิดเรื่องถูกหรือผิดนั้นก็อาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่วขณะหนึ่ง ถ้าเป็นเช่นนั้นริมุรุเขาก็คิดว่าเขาจะเก็บความคิดของตนเองเอาไว้ในใจ และทนุถนอมมัน ไม่แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเข้าไปพัวพันกับสิ่งที่ชั่วร้าย มันก็คงจะเป็นสิ่งที่มาริอาเบลผู้ล่วงลับไปแล้วได้กลัวมันมากอย่างแน่นอน ในตอนแรกริมุรุก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัว และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ริมุรุจะต้องทำให้แน่ใจว่าตัวเขาจะไม่ทำให้ตนเองและนำความโกลาหลมาสู่โลกใบนี้ริมุรุก็ยังคงชอบ ทำในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ริมุรุเขาก็คิดว่าเขาเพียงแค่ทำงานเพื่อให้โลกที่ดีกว่า และเขาก็ได้สาบานกับตนเองว่าจะไม่ทำอะไรให้คนอื่น ไม่มีความสุขเพียงเพื่อความสนุกของตนเอง ขณะที่ริมุรุกำลังถามกับตนเองว่า นี่มันโอเคไหม กีก็ได้พูดกับริมุรุราวกับว่าเขาจำบางอย่างได้ และกีก็ได้พูดว่ายังไงก็ตามริมุรุข้าก็แค่สงสัยว่า กีก็ยังพูดไม่จบริมุรุก็พูดว่าหืม พอกีเห็นริมุรุสงสัยกีก็ได้พูดว่าเปล่าฉันก็แค่สงสัย แต่ก็ไม่เป็นไรฉันก็แค่สงสัยในความคิดของคิงมิคาเอล เขาจะพาเวลด้านาวากลับมาได้อย่างไร กีก็ได้กดดันให้ริมุรุได้บอกกับเขาว่าริมุรุรู้อะไรริมุรุก็คิดในใจว่าฉันจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ริมุรุรู้และกำลังจะพูดไปเมื่อนึกขึ้นมาได้ ริมุรุก็ได้พูดว่าอ๋อพอนึกขึ้นมาได้เขาก็ได้พูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนั้น และต่อมาเวอร์ดาร่าก็ได้พูดว่าใช่แล้วล่ะเขาได้พูดถึงมันริมุรุก็ได้พึมพำและเวอร์ดาร่าที่ฟังอยู่ก็ได้พยักหน้าให้กับริมุรุ และเดียโบก็ได้พูดตอบว่าฮือฮือดูเหมือนว่าพวกเขาจะเชื่อว่าหากว่าพวกเขาใช้พลังของมังกรที่แท้จริงทั้ง3ตน เวลด้านาวาก็จะฟื้นคืนชีพด้วยพลังทั้งหมด ปัจจัยของมังกรข้าก็คิดว่ามันโง่มากแต่เราก็แน่ใจอย่างแน่นอนว่ามันจะไม่ได้ผล ดีอาโบก็ได้อธิบายก่อนที่ริมุรุจะจำได้และมันก็ถูกต้องริมุรุก็จำได้ว่ามันเป็นแบบนั้น ริมุรุก็ลืมไปเพราะว่ามันดูไม่สมจริงในตอนนั้นและเขาก็ไม่ได้คิดว่าด้วยวิธีการดังกล่าวมันจะประสบความสำเร็จในตอนนั้นอันดับแรกเมล็ดพันธุ์มังกร ก็เป็นกุญแจที่สำคัญ ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นเชลก็ได้พูดว่า
ถ้ามันเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์มังกร มาสเตอร์ก็ได้รับมันด้วย
พอในเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าโอ้ฉันก็ได้กลายเป็นมังกรที่แท้จริงแปลกๆใช่ไหมถ้าอย่างนั้นมันคือ ไม่น่าแปลกใจที่ฉันมีเมล็ดพันธุ์มังกร อย่างไรก็ตามเวลซาร์เวอร์กินและเวเดล่าแม้ว่าพวกเขาจะรวบรวมเมล็ดพันธุ์มังกรจากเหล่ามังกรทั้ง3ตัว มันก็ไม่มีความหมายถ้าปัจจัยที่สำคัญที่สุดของเวลด้านาวาได้หายไป หากวิญญาณแตกต่างกันมันก็จะเป็นคนละคนกันตามคำกล่าวของดีอาโบ และมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันก็ไร้สาระทฤษฎีนั่น แม้ว่าจะสามารถสร้างเขาขึ้นมาใหม่ได้แต่มันก็เป็นเพียงแค่ร่างปลอมเท่านั้น และในขณะที่พวกเขาสามารถลอกเลียนแบบทักษะของเวลานาวาได้แต่ว่าพวกเขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญที่สุดและต่อมากีก็ได้พูดแทรกเข้ามาดูเหมือนว่า เขาจะมีความคิดเห็นเดียวกันกับริมูรุกีก็ได้พูดว่าฉันก็ไม่รู้แค่ฉันไม่สามารถปฏิเสธความเป็นไปได้ที่วิญญาณที่หลงทางจะกลับมาได้หากว่าพวกเขามีร่างกายที่สมบูรณ์พอได้ยินกีพูดเช่นนั้นริมูรุก็ตอบว่าฉันเดาว่าเวลานาวาก็เป็นสิ่งมีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นฉันก็ไม่คิดว่าวิญญาณของเขาจะกระจัดกระจายเหมือนของลูราล่าและนายก็พูดถูกมันเป็นไปได้ พอพูดไปเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าทฤษฎีนั่นก็ยังไม่สมเหตุสมผล ระหว่างที่เขาคิดอยู่นั้นเชียวก็ได้พูดว่า
ไม่มีเหตุผลที่จะกลับมาประการแรกเวลดานาว่าควรจะสามารถฟื้นฟูร่างกายของเขาเองได้หากเขาตั้งใจที่จะกลับมา
พอนี้เช่นนั้นริมูรุก็ตอบเชียวกลับไปว่าถูกต้อง เนื่องจากเชียวก็ปฏิเสธริมูรุจึงมั่นใจอย่างมั่นใจในแผนการของศัตรูยังไงก็ตามและมันก็อาจจะล้มเหลวอยู่ดีดังนั้นริมูรุก็คิดว่าถ้าเขาไม่สนใจมัน และต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่าถ้าอย่างนั้นเป้าหมายของศัตรูก็คือวูดาร่าทุกคนที่อยู่ในห้องก็ได้เคลื่อนไหวในตอนนั้นวูดาร่าก็ได้พูดว่าอู้ฮ่าเสียงพึมพำของวูดาร่าก็ได้ดังก้องไปทั่วในห้องโถงอันเงียบงันดูเหมือนว่าวูดาร่าจะไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรแต่ก็ปล่อยให้มันเป็นไปโดยบังเอิญสิ่งที่สำคัญกว่านั้นในตอนนี้ก็คือสิ่งที่ลูเมนัสได้ชี้ให้เห็น ลูเมนัสก็ได้พูดว่าอะ นั่นก็เป็นจุดบอดวูดาร่าก็เคยถูกครอบงำไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าพวกเขาก็ไม่เคยเอาเมล็ดพันธุ์มังกรไปในตอนนั้น ริมูรุก็คิดว่ามันไม่ใช่อัตราความสำเร็จที่สำคัญสำหรับคิงมิคาเอล มีเพียงแค่ความเป็นไปได้เท่านั้นในกรณีนี้ไม่ว่าเวลดานาวาจะฟื้นคืนชีพหรือไม่ก็ตาม มีโอกาสเป็นไปได้ที่เมล็ดพันธุ์มังกรของเวลดาร่าจะถูกกำหนดเป็นเป้าหมาย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับเลยพบกันใหม่คลิปหน้า